สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่านนะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP ของการพรีวิวก่อนเกมการแข่งขัน ในเกมนี้นะครับเป็นพรีวิวของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเซาท์แฮมป์ตันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราจะเปิดเอติฮัดรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ สำหรับคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับกับทางด้านเซาท์แฮมป์ตัน จะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มนะครับตามเวลาของประเทศไทย นะครับหรือว่าชมได้ทางถ่ายทอดสดนะครับ True Premier Football HD 3 นะครับมาอัปเดตตารางก่อนการแข่งขัน ในเกมนี้นะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเซาท์แฮมป์ตันปัจจุบันอัปเดตวันที่ 18 กันยายน ปี 2564 แมนซิตี้นะครับอยู่อันดับ 5 นะครับมี 9 คะแนน ส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับอยู่อันดับ 14 มีเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูผลงานที่เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับหรือว่าผลงาน head to head นะครับ ไล่ตั้งแต่เกมแรกนะครับวันที่ 30 ตุลาคมปี 62 นะครับในศึกคาราบาวครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันด้วยสกอร์ 3-1 ในเกมที่ 2 นะครับ วันที่ 2 พฤศจิกายนปี 62 ในศึกพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะทางด้านเซาท์แฮมป์ตันไปด้วยสกอร์ 2-1 ในเกมที่ 3 ศึกพรีเมียร์ลีกเช่นกันนะครับวันที่ 6 กรกฎาคมปี 63 เซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็เปิดบ้านเอาชนะทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ 1-0 ในเกมที่ 4 นะครับวันที่ 19 ธันวาคมปี 63 หรือว่าปลายปีที่ผ่านมานะครับในศึกพรีเมียร์ลีกเช่นกันนะครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับบุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันด้วยสกอร์ 1-0 ส่วนในเกมล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกวันที่ 11 มีนาคมปี 64 เกมนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านถล่มเซาท์แฮมป์ตันด้วยสกอร์ 5-2 ถ้าดูจากสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดนี้นะครับ เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับที่มีภาษีดีกว่า และตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านมีความมั่นใจสุดๆนะครับเพราะว่า 4 เกมหลังสุดที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นในบ้านนะครับ ไล่ตั้งแต่เกมที่เจอกับเอเวอร์ตัน ก็เปิดบ้านถล่มด้วยสกอร์ 5-0 ในเกมที่ 2 ก็คือ เปิดบ้านถล่มนอริชด้วย 5-0 เช่นกัน ในเกมที่ 3 นะครับเปิดบ้านถล่มอาร์เซนอล 5-0 และในเกมที่ 4 นะครับ เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนซิตี้ก็เปิดบ้านถล่มไลป์ซิกด้วยสกอร์ 6-3 นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เอติฮัดนะครับเป็นนรกของทีมเยือนอย่างแท้จริงแล้ว ในค่ำคืนนี้นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราจะสามารถรับมือกับเซาท์แฮมป์ตันหรือว่าเซาท์แฮมป์ตันจะสามารถรับมือกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หรือเปล่า เนื่องจากว่าถ้าสถิติที่ดูนะครับก็คือเซาท์แฮมป์ตันถ้าเกิดว่าไม่เล่นในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาก็มักจะยิงได้ทุกนัดเหมือนกันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ เราก็ต้องมาดูมาลุ้นช่วยกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถถล่มได้เหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับเอาละครับทีนี้มาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับไปดูที่เจ้าบ้านก่อนเลยนะครับ เจ้าบ้านทางฝั่งสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เกมแรกนะครับแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปด้วยสกอร์1-0 ในเกมที่2นะครับชนะนอริชด้วยสกอร์5-0 ในเกมที่ 3 ชนะอาร์เซนอลด้วยสกอร์5-0 ในเกมที่4นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะทางด้านเลสเตอร์1-0 และในเกมล่าสุดนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สามารถเอาชนะทางด้านไลป์ซิกด้วยสกอร์6-3 นะครับเรียกได้ว่าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้เพียงแค่ 1 นัดเท่านั้น 4 นัดหลังสุดถือว่าฟอร์มร้อนแรงเลยทีเดียว ย้ายมาดูฝั่งสีแดงทีมเยือนนะครับอย่างเซาท์แฮมป์ตัน 5 นัดหลังสุดนะครับไล่ตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับ 5 นัดหลังสุดเกมแรกเซาท์แฮมป์ตันแพ้เอเวอร์ตัน3-1 ในเกมที่2นะครับเซาท์แฮมป์ตันเสมอแมนยูไนเต็ด1-1 เซาท์แฮมป์ตันบุกไปเยือนนิวพอร์ตและถล่มด้วยสกอร์8-0 ในเกมที่4นะครับเซาท์แฮมป์ตันบุกไปเสมอนิวคาสเซิล2-2 และในเกมล่าสุดนะครับเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมและจบด้วยสกอร์0-0 จากภาพรวมนะครับที่ดูมานะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดก็ดีนะครับหรือว่าผลงานที่พบกัน 5 นัดหลังสุดครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ดูมีภาษีดีกว่านะครับสำหรับในฤดูกาลนี้นะครับแม้จะผ่านมาเพียงแค่ 4 นัดเท่านั้นเอาละครับทีนี้มาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เกมนี้นะครับจะไม่มีเซ็กสเตเฟนอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าเขาต้องรักษาตัว ซึ่งตรวจพบว่าเซ็กสเตเฟนนะครับ ติดโควิดตอนที่ไปรับใช้ชาติสหรัฐอเมริกานะครับ ขณะที่ทางด้านเอมิลิกลาป็อกรวมถึงจอห์นสโตนนะครับกองหลังคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ต้องรอเช็คสภาพความฟิตอีกทีหนึ่งเนื่องจากว่าแนวรับทั้งสองคนนะครับมีอาการบาดเจ็บเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้เกมนี้นะครับ คาดว่าจะไม่มี 3 ผู้เล่นดังกล่าวที่กล่าวมาแล้วนะครับ แต่ว่าตัวหลักตัวอื่นนะครับก็ยังอยู่ครบไม่ไปไหนนะครับก็ยังฟิตสมบูรณ์ดี เอาละครับมาดูเซาท์แฮมป์ตันกันบ้างนะครับ ทีมเยือนนะครับจะไม่มีทีโอวัคคอตอย่างแน่นอน รวมถึงวิลเลียมสโมโบนและสจวตอาร์มสตรองนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วขณะที่เชนลองต้องรอเช็คความฟิตอีกทีนึงส่วนผู้เล่นคนอื่นๆของเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็ยังอยู่กันพร้อมหน้าเลยนะครับทีนี้นะครับมาดู 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราก่อนนะครับคาดว่าบอสเป๊ป กัวร์ดิโอลาของเรานะครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ ก็มีผู้รักษาประตูเป็นเอเดซอน เมราเลสนะครับแผงกองหลัง 4 คนคาดว่าจะใช้คายวอลเกอร์ อาเค รูเบน ดิอาร์ตและซินเชนโกนะครับ ส่วนกองกลาง 3 คนนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคาดว่าจะใส่ทางด้านเฟอร์นันดินโญ กุนโดกัน และเควินเดอบรอยน์นะครับ ส่วน3ประสานแดนหน้านะครับคาดว่าจะใช้ทางด้านแจ็คคิลิต ริยามาเลส แล้วก็หน้าเป็นฟารานตอเรสนะครับ อันนี้ก็เป็นคาดการณ์ที่แอดมินคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ หรือว่าอาจจะมีการ rotation ปรับเปลี่ยนจากแผนที่แอดมินได้กล่าวมาแล้วเล็กน้อยนะครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับ คาดว่าจะมาในระบบ 4-5-1 นะครับ โดยมีผู้รักษาประตูเป็นแม็กคาที่นะครับ โดยมีกองหลัง 4 คนเป็นลิทเมนโต สติเฟน ซาลิซู วอลเกอร์ ปีเตอร์นะครับ ส่วนกองกลางคาดว่าจะใช้เทลล่า วอตพลาว โรเมอู เอยูนุซี่ และเทเนโปนะครับ ส่วนกองหน้านะครับใช้เป็นอาร์มสตรองในการจบสกอร์นะครับเอาละครับสำหรับเกมนี้เราก็ต้องมาช่วยกันลุ้นนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราจะสามารถเอาชนะทางด้านเซาท์แฮมป์ตันที่บุกมาเยือนได้หรือเปล่า แต่ว่านาทีนี้นะครับเอติฮัดเรียกได้ว่าเป็นนรกของทีมเยือนอย่างแท้จริง เหมือนที่แอดมินได้กล่าวนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีมรักของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าสกอร์จะออกมาเป็นอย่างไรก็ตามนะครับ เราแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สายเลือดซิตี้เซนต์ก็ยังคงรักและเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไป เกมนี้ก็ขอให้แมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะทางด้านเซาท์แฮมป์ตัน แอดมินคาดว่าสกอร์จะเป็นประมาณสัก3-0เป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วเพื่อนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้มีความคิดเห็นอย่างไร หรือว่าคาดว่าสกอร์จะเกิดขึ้นเป็นสกอร์เท่าไหร่ในค่ำคืนนี้ครับ เอาละครับสำหรับพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเซาท์แฮมป์ตันแอดมินก็ได้นำข้อมูลก่อนเกมมาพรีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากแอดมินผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ